สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการชาร์จไฟที่สถานีกัน ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเสียบหัวชาร์จเข้ากับรถ จากนั้นเปิดแอปพลิเคชันของเราขึ้นมา แล้วกดเลือกปุ่มเมนู คิว อาร์ Code ตรงแถบด้านล่าง และนำมาสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าตู้ชาร์จ หรือเลือกสถานีชาร์จจากหน้าแผนที่ โดยการซูมเลือกสถานีชาร์จ หรือไปที่เมนูค้นหาสถานี แล้วพิมพ์ชื่อสถานีที่ต้องการใช้งาน หรือทำได้อีกวิธีคือเสียบหัวชาร์จกับรถ หลังจากเลือกประเภทหัวชาร์จที่ต้องการใช้งานในแอป แล้วกดเริ่มชาร์จ ระหว่างที่เพื่อนๆกำลังชาร์จ แอปจะแสดงข้อมูลการชาร์จ ถ้าเพื่อนๆต้องการหยุดชาร์จ ให้กดปุ่มหยุดการชาร์จที่แอป หรือกดปุ่ม Stop บนหน้าจอที่ตู้ชาร์จ จากนั้นหน้าแอปจะแสดงผลการชาร์จ และค่าใช้จ่าย และระบบจะตัดชำระอัตโนมัติ ที่สำคัญนะเพื่อนๆ ก่อนไปชาร์จที่สถานี ควรเปิดแอปเช็คดูเวลาเปิดปิด และดูว่าสถานีนั้นพร้อมใช้งานหรือไม่ โดยเช็คสถานะในหน้าแผนที่ จะมีหมุดหลากสีโชว์อยู่ หมุดแต่ละสีแสดงสถานะตามนี้ หมุดสีเขียว สถานีว่างและพร้อมใช้งาน หมุดสีฟ้า มีรถกำลังชาร์จไฟอยู่ หมุดสีส้มและสีเทา สถานีชาร์จไม่พร้อมใช้งาน ซึ่งในการชาร์จแต่ละครั้งต้องมีเงินเหลือในแอปไม่ต่ำกว่า สิบ บาท ถึงจะเริ่มกดชาร์จได้นะ ปะ ลองเลย